สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เป๊ป กัวร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้กล่าวแสดงความยินดีกับอาร์เซนอลที่คว้าโล่การกุศลคอมมูนิตี้ชิลด์ที่สนามเวมบลีย์สเตเดียม โดยเป๊ป กัวร์ดิโอลาเปิดใจเอาไว้ว่าขอแสดงความยินดีกับอาร์เซนอลด้วย เราเกือบทำสำเร็จในช่วง 15-20 นาทีสุดท้ายของครึ่งแรก พวกเขาทำผลงานได้เหนือกว่า ส่วนครึ่งหลังเราทำผลงานได้ดีกว่ามากๆ เราเล่นได้ดีจริงๆในช่วงครึ่งหลัง โดยเป๊ป กัวร์ดิโอลาได้กล่าวเปิดใจหลังเกมเอาไว้ว่า เราต้องพยายามคุ้นเคยกับช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนักกับการขยายเวลาออกไป 8 นาที แต่พวกเขาไม่เคยปรึกษากับนักเตะผู้จัดการทีมว่าคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ตอนที่พวกเขาออกกฎต่างๆ แน่นอนว่าในตอนนี้แต่ละเกมคงจะเล่นกัน 100 นาที เราเผชิญหน้ากับทีมที่แข็งแกร่งมาก เราเกือบทำสำเร็จ เราผิดหวังกับความจริงที่ว่าเราทำได้แค่เกือบ แต่นี่แหละฟุตบอล และคุณไม่สามารถคว้าชัยชนะได้ตลอดไป ตอนนี้เราคิดถึงเกมวันศุกร์ที่ต้องไปเยือนเบิร์นลีย์ในนัดเปิดสนาม premierleague เป๊ป กัวร์ดิโอลากล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา โคล พาลเมอร์แนวรุกดาวรุ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมรับสุดเจ็บปวดที่ทีมพลาดโล่การกุศลหลังแพ้การดวลจุดโทษกับอาร์เซนอลที่สนามเวมบลีย์ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมาทัพเรือใบสีฟ้าได้ประตูขึ้นนำในช่วงนาทีที่ 77 จากการยิงของโคล พาลเมอร์ซึ่งลงมาเล่นแทนเออร์ลิง ฮาแลนด์ในช่วงครึ่งหลัง อย่างไรก็ตามเลอันโดร ทรอสซาร์ยิงแฉลบเข้าประตูตีเสมอ 1-1 ช่วงทดเจ็บก่อนที่อาร์เซนอลจะดวลชนะจุดโทษคว้าโล่การกุศลไปครอบครองโคล พาลเมอร์เปิดใจว่าเราเกือบได้แชมป์มันน่าผิดหวังมากๆที่ต้องเสียประตูในช่วงนาทีสุดท้าย เราต้องยืนหยัดขึ้นมาและสู้กันต่อไป ตอนที่ผมได้บอลเป๊ป กัวร์ดิโอลาบอกให้ผมเล่นเป็นตัวของตัวเอง ผมตัดสินใจเลี้ยงบอลเข้าไปข้างใน และมองไปที่มุมไกล ขอบคุณที่บอลมันเข้าประตู เราจะต้องคอยดูว่าแผนในฤดูกาลหน้าจะเป็นยังไง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผมจะได้ลงเล่นมากขึ้น ผมรู้สึกฟิตเปรี๊ยะหลังจากช่วยทีมชาติอังกฤษในเกมยูโร 2021 ในรอบชิงชนะเลิศเมื่อไม่นานมานี้ หวังว่าเราจะสามารถคว้าทริปเปิลแชมป์ได้อีก แม้มันจะเป็นเรื่องยากก็ตาม โคล พาลเมอร์กล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เออร์ลิง ฮาแลนด์ตอบโต้แฟนบอลอาร์เซนอลที่โห่ใส่ขณะถูกเปลี่ยนตัวในแมตช์คอมมูนิตี้ชิลด์ที่สนามเวมบลีย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมา เออร์ลิง ฮาแลนด์เล่นไม่ออกในแมตช์นี้ สุดท้ายเป๊ป กัวร์ดิโอลาผู้จัดการทีมตัดสินใจเปลี่ยนตัวนักเตะออกหลังเกมผ่านไป 1 ชั่วโมง และส่งโคล พาลเมอร์แข้งดาวรุ่งลงสนาม ในขณะที่ฮาแลนด์กำลังเดินไปที่ข้างสนาม บรรดาสาวกเดอะกันเนอร์ก็ส่งเสียงโห่ดังลั่น ขณะที่ดาวยิงวัย 23 ปีก็โต้กลับด้วยท่าทางที่แสบไม่แพ้กัน เมื่อเขาชู 3 นิ้วกลับไปที่แฟนบอลคู่แข่ง ซึ่งมีความหมายว่าแมนซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์เมื่อซีซั่นที่ผ่านมา มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา ไอมาลิกลาป็อกเตรียมถูกแมนซิตี้ขายทอดตลาดตามรายงานจากสื่ออังกฤษ เรือใบสีฟ้าเพิ่งคว้าตัวยอชโก กวาดิโอมาร่วมทีม และมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าทันเวลาก่อน premierleague ฤดูกาลใหม่จะเปิดตัวในสัปดาห์หน้า ล่าสุดเดอะมิเรอร์ลงข่าวแมนซิตี้กำลังมองหาทางปล่อยตัวลาป็อกออกจากทีมทันที เพื่อนำเงินเข้าสโมสรและปรับปรุงบัญชีการเงินให้มีความสมดุลมากขึ้น ยิ่งการมาของกวาดิโอทำให้สถานการณ์ลาป็อกไม่มั่นคงกว่าเดิม เพราะฤดูกาลล่าสุดกองหลังวัย 29 ปีลงเล่นไปเพียง 24 เกมจากทุกรายการ บวกกับนักเตะมีแนวโน้มอยากย้ายทีมเช่นกันทำให้เชื่อว่าทุกอย่างน่าจะชัดเจนขึ้นเร็วๆนี้ โดยในรายงานระบุทิ้งท้ายอาร์เซนอล ท็อตแนมฮอตสเปอร์ และแอสตันวิลล่ากำลังติดตามสถานการณ์ลาป็อกอย่างใกล้ชิด โดยทั้ง 3 สโมสรต้องการแนวรับรายใหม่เข้ามาเสริมทีม แต่คาดว่าแมนซิตี้อยากขายให้ทีมต่างแดนมากกว่า และวางราคาไว้ที่ประมาณ 30 ล้านปอนด์ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา สโมสรแมนซิตี้จะเดินหน้าไล่ล่าคาโอรุมิโตมะปีกทีมชาติญี่ปุ่นของไบรตัน หลังจัดการคว้าตัวยอชโกกวาดิโอได้เป็นที่เรียบร้อย เป๊ปกวาดิโอลาเสริมทัพแมนซิตี้ไปแล้ว 2 คนในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ เริ่มจากการคว้าตัวกองกลางมาเตโอโควาซิชมาแทนที่อิลคายกูดูกัน และเซนเตอร์แบ็กอย่างยอชโกกวาดิโอที่ถูกดึงเข้ามา ซึ่งคาดว่าหลังจากนี้จะมีการขายออกไป 1 คน จากนั้นกวาดิโอลาจะพุ่งเป้าไปที่ตัวรุกริมเส้นที่จะเข้ามาแทนริยาสมาเลที่ย้ายออกไปแล้ว โดยเป้าหมายที่โค้ชชาวสเปนชื่นชอบคือมิโตมะปีกทีมชาติญี่ปุ่นที่ย้ายมาเล่น premierleague ปีแรกแจ้งเกิดได้เต็มตัวทันที โดยทางไบรตันโฮฟอัลเบียนต้นสังกัดของมิโตมะพยายามอย่างหนักที่จะจับปีกชาวญี่ปุ่นต่อสัญญาฉบับใหม่ระยะเวลา 5 ปี หลังจากโชว์ฟอร์มสุดยอดในลีกอังกฤษแบบไม่มีใครคาดคิดว่าจะปรับตัวได้เร็วขนาดนี้ ปัจจุบันมิโตมะเหลือสัญญากับไบรตันอีก 2 ปี หรือจนถึงปี 2025 ก่อนหน้านี้มีความสนใจมาจากอาร์เซนอลกับเชลซี แต่ดูเหมือนว่าล่าสุดแมนซิตี้จะแสดงความจริงจังมากที่สุด ระหว่างเดินทางปรีซีซั่นทัวร์ที่ประเทศญี่ปุ่น กวาดิโอลาได้เอ่ยปากชมผลงานน่าทึ่งใน premierleague ปีแรกของมิโตมะ และด้วยการยกระดับฝีเท้าอย่างรวดเร็ว จึงคาดว่าค่าตัวของปีกวัย 26 ปีจะทะลุขึ้นไปแตะหลัก 50 ล้านปอนด์แล้ว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา สื่อกระทิงตีข่าวบาร์เซโลนาเร่งเครื่องหวังคว้าตัวสตาร์แมนซิตี้มาร่วมทัพมุนโดเดปอร์ติโบสื่อกีฬาชั้นนำประเทศสเปนออกมาประโคมข่าวว่าบาร์เซโลนาสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนเตรียมเปิดฉากเจรจาคว้าตัวแบร์นาโดซิลวาเพลย์เมเกอร์ทีมชาติโปรตุเกสของแมนซิตี้ในศึก premierleague อังกฤษไปเสริมทัพในเร็วๆนี้ ในห้วงที่ผ่านมาดาวเตะวัย 28 ปีตกเป็นเป้าหมายของชาบีเอร์นันเดสนายใหญ่บาร์เซโลนามาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมมากนัก แต่ล่าสุดมีรายงานอ้างว่าเจ้าบุญทุ่มพร้อมแล้วที่จะตั้งโต๊ะพูดคุยกับแมนซิตี้อย่างเป็นทางการ โดยเมื่อซีซั่นที่แล้วซิลวาถือเป็นหนึ่งในคีย์แมนของเป๊ปกัวเดลล่าเทรนเนอร์แมนซิตี้ที่ช่วยพาพลพรรคเรือใบสีฟ้าคว้าที่เป็นแชมป์ประกอบด้วยแชมป์ premierleague แชมป์เอฟเอคัพและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างไรก็ตามจากการที่แมนซิตี้เหลือเวลาเพียงสัปดาห์เดียวก่อนจะลงเล่นเกมเปิดซีซั่นอย่างเป็นทางการนั้นทำให้กัวเดลล่าอาจมองหาตัวแทนของซิลวาไม่ทัน และจำเป็นต้องเก็บกองกลางฝอยทองไว้กับทีมต่อไป นอกจากบาร์เซโลนาแล้วแปแอสเชก็ติดตามสถานการณ์ของซิลวาอย่างใกล้ชิดเช่นกัน มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา ถือเป็นข่าวดีสำหรับแฟนเรือใบสีฟ้า แต่เป็นข่าวร้ายสำหรับทีมอื่นๆ เป๊ปกัวดิโอลายอดกุนซือเลือดกระทิงดุไม่ปิดโอกาสที่จะอยู่คุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบยาวๆ จนครบทศวรรษ พร้อมระบุหากผู้บริหารสโมสรแฮปปี้ตนก็พร้อมที่จะอยู่ต่อ เป๊ปกัวดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดสโมสรลูกหนังในศึก premierleague อังกฤษเผยว่า ตัวเขาไม่ปิดโอกาสที่จะอยู่คุมทีมในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมยาวๆจนครบ 10 ปีหรือมากกว่านั้น ก่อนหน้านี้มีการคาดกันว่ากวาร์ดิโอลาจะตัดสินใจก้าวลงจากตำแหน่งในซัมเมอร์นี้ หลังจากที่พาทัพเรือใบสีฟ้าพังงาดคว้าทริปเปิลแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ในฤดูกาล 2022-2023 ที่ผ่านมา ถึงแม้เพิ่งขยายสัญญากับทีมออกไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2025 เมื่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนปีก่อน อย่างไรก็ตามล่าสุดยอดกุนซือชาวสเปนิชวัย 52 ปีแย้มว่าในอนาคตตนอาจจะเลือกต่อสัญญากับแมนซิตี้ออกไปอีกก็เป็นได้ หากยังมีความสุขกับสโมสรโดยเป๊ป กัวร์ดิโอลาได้กล่าวเอาไว้ว่า ตอนนั้นที่ผมเลือกต่อสัญญาออกไปอีก 2 ปีก็เพราะผมรู้สึกดีกับที่นี่ ซึ่งมันไม่เกี่ยวด้วยว่าเราได้ทริปเปิลแชมป์หรือไม่ เป๊ป กัวร์ดิโอลากล่าวก่อนนำทีมดวลกับอาร์เซนอลในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์วันอาทิตย์ที่ 6 สิงหาคมนี้ ผมแฮปปี้และทุกคนก็แฮปปี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบอร์ดบริหารและผู้บริหารสโมสร เพราะพวกเขาคือคนเลือกกุนซือมานำกลุ่มนักเตะชุดนี้ ถ้าพวกเขารู้สึกพอใจ ผมก็พอใจเช่นกัน ผมอยากป้องกันตำแหน่งแชมป์ทุกรายการที่เราได้มา บางทีตอนจบฤดูกาลถ้าผมรู้สึกเหนื่อยแล้วเราก็คงต้องคุยกัน หรือไม่ก็อาจจะคุยกันถึงเรื่องต่อสัญญาอีกก็ได้นะ เป๊ป กัวร์ดิโอลากล่าว ทั้งนี้กัวร์ดิโอลาเข้ามาคุมทีมแมนซิตี้ช่วงซัมเมอร์ปี 2016 และจนถึงตอนนี้เจ้าตัวพาทีมคว้าแชมป์ premierleague 5 สมัย FA คัพ 2 สมัย EFL carabaocup 4 สมัย คอมมูนิตี้ชิลด์ 2 สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัย นอกจากนี้กัวร์ดิโอลายังมีสถิติการคุมทีมเรือใบสีฟ้าที่ยอดเยี่ยมมากๆ โดยคุมทีมลงเตะไปแล้ว 413 นัด คว้าชัยชนะได้ถึง 300 ครั้ง นอกนั้นแบ่งเป็นเสมอกับแพ้ 55 และ 58 ครั้งตามลำดับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ